ไตโดนอีกแล้วโอ้โหสมกับเป็นไตจริงๆวะ เดี๋ยวดูสิโน่นลอยมาไกลๆนะ กล้องเห็นไหม เหยื่อโดนโดนแล้วเว้ย
เอาน้ำขึ้นก่อน
สวัสดีครับเช้านี้มาหกโมงกว่าๆนะครับผมกับเซเบนนะครับเตรียมตัวข้ามเกาะ
อ่ามอไซค์ครับมอไซค์
หาตีหมึกกันฮะใช้ นี่ฮะที่เราจะเดินทางข้ามไปเกาะ
วันนี้เราจะเอาลำนี้ตกปลา
ลำนี้ตีหมึกดีกว่า กำลังสับสนวุ่นวายนะครับบนเรือเที่ยวแรกนะครับหกโมงครึ่ง ตอนนี้ก็หกโมงกว่าๆแล้ว นะ เซเบนนะครับกำลังเตรียมวันนี้เอามอไซค์มาแว้นนะครับ รถยนต์ไม่สะดวกนะสำหรับ การเลาะเกาะ นี่ฮะ ที่มองเห็นไกลๆโน้นก็คือเกาะช้างนะครับ ตอนนี้ตะวันก็เริ่มจะขึ้นแล้วเห็นดวงแดงๆอยู่
เรียบร้อย
เตรียมตัว
เอา นะครับ
เจอแล้วนะครับไต
ยากมาก
สวัสดีครับไต
สวัสดีครับ
ไตชื่ออะไรครับ
ไตยักษ์ครับ
ไต่ยักษ์ไต่ยักษ์
เอ่อ รับยังไงครับเนี่ย
ฮะ
รับแขกยังไง จันทร์ศุกร์เสาร์อาทิตย์
ผมก็รับตลอดแหละครับถ้าว่าง
อ๋อ
ไม่มีกำหนด
แต่มีเบอร์โทรไหมเดี๋ยวจะได้เผื่อฝากไว้ในช่องให้เผื่อมีคนอยาก
มีครับมี
บอกเบอร์หน่อยครับ
ศูนย์เก้าสองแปดศูนย์สองแปดหนึ่งเก้าเก้าครับ
เฟซบุ๊กก็มี
ไต
ไต่ยักษ์
เฟซบุ๊กก็มีโอเคเดี๋ยว
เฟซบุ๊กเฟซบุ๊กนรงค์สุมาเลยครับไต่ยักษ์
อ่าโอเคเดี๋ยวผมจะฝากลิงก์ไว้ในคลิปแล้วกัน
ขอบคุณครับ
ครับผม แนวนี้จะเป็นเกาะอะไรนะไต
แล้ว
เกาะพร้าวครับแนวจะเป็นปะการังเป็นหิน จะตีเข้าหาเกาะนะครับ
ยาวไปปะวะ
เซตเบรก หวานๆนิดนึง
ตัวหักเลยนะ
กะระยะไม่ถูกนะครับตีไปก่อน หรือก็ตีปลาเก๋าเหอะ เดี๋ยววันหลังเอาเช่าเรือไต่ลงตีปลาเก๋าดีกว่าไหม
เอาครึ่งวันก็ได้นะ
ก็เนี่ยครับตีได้แนวที่เราตีหมึกแต่ปลาเก๋า
ผมถึงผมถึงเอาคันมาแคสเนี่ย
อ๋อ
แต่
ปลาเก๋าโคตรเยอะ
เออมีสีขนไหมครับเนี่ย
สีขนต้องออกไปเกาะข้างนอกครับ
น้าก็อย่าพูดอย่างนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวก็ตกปลาเก๋าหาย
อืม นั่น <laughs> เรามาตีมือต้องท่องไว้ เจเบนโดนแล้วนะ
เรื่อง
ใช้รุ่นรุ่นนะ
เฮ้ยขอถ่ายรูปนี้หน่อยได้ไหมมันโยเหลืองอ่ะที่ผมพูดไว้ผมอยากให้ตัวที่มันจับ
ทิศ ฮะ ไม่ โอเค
จับเลมอนครับ
กับสีเหลืองๆนะเหลืองเลมอน โดนไอ้เก๋าก็ไต่ <laughs> อ้าวหลุดไปแล้ว
ตอนนี้เดี๋ยวเราไปเริ่มแต่ตรงนี้แล้วไหลมาเรื่อยๆ เพราะอันนี้มัน
นี่เกาะไหมเนี่ย
อันนี้ก็คุ้มครับ
คุ้มเนี่ยกำลังคุ้มอยู่
เกาะคุ้มมันต้องคุ้มเลย ใช่ไหม แต่เมื่อกี้ตัวขนาดนั้นก็คุ้มเลยแหละ
จะได้ตัวตามอีกตัวหนึ่ง
<laughs> มันไม่จับอะเนาะ
ครับ
ปกติมันต้องจับนะตีตามอะ
มันน้ำมันยังเพิ่งเปลี่ยนไง
อืม
หมึกมันยังไม่สนใจจะกินโยเท่าไหร่อะ หรือว่าตีไปตรงมันเองเนี่ยที่มันจับเนี่ย
โดนแล้ววะ
เก๋าป่ะ
สงสัยไอ้เก๋าอะ
หมึกหมึก
เก๋าเฮ้ยปิง
ฮะ
หรืออะไรน่ะ
ตัวอะไรวะ หินหวัง
ตัวทาก ทาก
ปิง
โอ้โหโดนของแปลกครับปิงทะเล <laughs> ตีตีหมึกโดนปิงทะเล นะฮะ มันจะฉี่เลยใช่ไหมฉี่ปุ๊บปุ๊บปล่อยไป
โอ้โหถึงขั้น
ไซส์ เดี๋ยวดูก่อนว่าไซส์ไหนไม่น่าจะโตเท่าไหร่เนาะรุ่นๆเนาะ
โตแล้วตัว
อืมมี
ควานมาจนเจออะ
หนวดเดียวด้วยนะ
ต้องช้อนว่ะ จับเหมือนกับยิงนะเนาะเหมือนระแวงระแวงนะ
จับไม่ดีอะ
ไซส์สวยอยู่ฮะ ไซส์อุ้ยไซส์รุ่น เป็นรุ่นใช้ได้อยู่ อายกโชว์ดิ โอเค สวยสวย
เอาใส่สวิง
ใส่ลากมาแล้วเดี๋ยวตีตาม
ดูมันตัว
มีสิ
มีไหมเนี่ยข้างหลังอ่ะ
ตามมาไหม
หมึกสายอะ
ใส่รุ่นครับใส่รุ่น เออ ฝีมือไต่อีกแล้ววันนี้ไต่เหมา
ช่วยกันครับ
เฮ้ยจับหนวดเดียวด้วย
ยกได้ครับ
ได้ไหม
ได้ ยกมา เอ
ใสสวยอ่ะ ขอบคุณครับ
หลายตัวเลย
ติดติดกันเลยเจอฝูงมัน
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว ไอ้ดำๆนั่นใช่ไหม
อันนั้นขี้มาแล้ว
เอาละ
ไม่ใช่ หมดแล้วมั้ง
เฮ้ยจะขี้ได้ไงโธ่
ยัง
โดนแน่
อ้าว
แสดงฝูงอยู่นั่นเลย
สุดยอด
ทำไมเมื่อกี้ผมมองไปทางนู้นวะเอาลุด
เออ หลุดได้ไงวะ จับเต็มเต็ม
หลายตัวอยู่นะ
แล้วพวกนี้ถ้ามันหลุดแล้วมันกลับฝูงมันถูกไหม หรือว่ามันก็ไปตามทางมัน
ต้องดูว่ามันพ่นหมึกหรือเปล่า
ไม่พ่นอ่ะเมื่อกี้
ถ้ายังไม่พ่น มันก็อยู่เดี๋ยวมันก็จับ แต่ถ้ามันพ่นหมึกแล้วมันไม่จับละ
มันอาจจะจับไม่โดนชบากันเลยเนาะ มันถึงไม่พ้นอ่ะ อ้าว
โดนเฉย
โดนเออหลุดโอ้ยตัวนิดเดียวเอง
อุ้ย ไม่ติดไม่ติด
เหรอ
โยนไปโยนไปเยี่ยม
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ปล่อยเฉยๆครับปล่อยเฉยๆ ไปละ
แล้วไปแล้วไปแล้ว
จับละ
โดนไหมโดนไหม โดนครับ
ไม่โดนวะ หรือว่าเราเป็นเด็กวัด มาจับเบาไปปะ
น้ำมันน้อยเกินทนแล้ว
ผมต้องมองหาแผ่นๆแล้วเนาะ
มันหามัน ผมบอกแล้วเดี๋ยวมาตรงนี้จะได้เจอฝูง เจอกันบ่อยคุ้นกัน
สั่งได้ไหม หมายใหม่
อ่า
อ๋อสายนี้ก็ยังได้ ยังได้ดีกว่าไม่มีตัวดีแสดงมีตัวไง ลมแรงวะ แต่ก่อนโฆษณาจังเลยกันสายตีเกลียวไม่เห็นมันรอดวะตีหมึกไม่เห็นรอดอะ ตีตีเกลียวหมดอะ
กันสายตีเกลียวอ่ะ
อืม บบนี่ไงสวิตวัตเตอร์เนี่ยของไดว่าออกมาเป็นเจ้าแรก
ไอตัวตัวกันในนั่นน่ะนะ
อืมกันสายตีเกลียว
จะเหลือ
ไม่เหลือแล้วแต่มันก็ดีกว่าสมัยก่อนเยอะนะมันก็ถือว่าช่วยได้
มันช่วยมันก็เรียกว่าลดปัญหาแต่ไม่ถึงกับขจัดปัญหา
ใช่ มันก็มีอยู่ทั่วไปนะหมึกทำไมไม่มารวมฝูงเป็นกองพลเลยวะ นะจะได้ไม่ต้องตีให้ยากนะ รวมอยู่ที่เดียวเราต้องย้ายเลย <laughs> โดนแล้วทีเนี้ย
ตัวไม่ใหญ่ครับนี่ผมพูดแบบใสบ้างนี่ไงล่ะ แกเหงาไปก่อน ตัวไม่ใหญ่เลยครับ
ก็สงครามยังไม่สงบจะเพิ่งนับศพทหารนะไอ้การรุ่นๆอยู่ใช้ได้อยู่ไม่ถึงก็จิ๋วอะ
โอ้ยชบามันง้างใช่ไหมครับ
เมื่อกี้เมื่อกี้มันงัดถุงมาผมยังไม่ได้นั่น
นึกว่าตัวแค่นี้เล่นชบาง้างเนี่ยไม่ไหวแล้วนะ
เฮ้ยเกินไปโอ้
<laughs>
อุ้ยทำไมตีสูงจังวะ หูตก
ยิงนกเหรอ โอ้ไอ้เก๋าโอ้ยสายสวยอยู่โอ้มาถึงกลางทะเลมาเจอไอ้แบบเดิมก็ไอ้เก๋าตุ๊กแกแต่สายสวย เนี่ยใช้ได้เลย โอเค
เก็บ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 
โอ้ไตโดนวะ ไตโดนหมึกอะ
เอ้ยเมื่อวานเอาไปเอาไปเผากินอร่อยนะ
เหรอ
เออ
บางคนก็ชอบกินไง
เอาไปเผาเผาพริกไทย
ใช้พอพองามครับรุ่นรุ่น
เอาไว้ขึ้นเกาะแล้วไปย่าง
ตอนแรกก็ว่าไม่อร่อยอร่อย มันแล้วแต่คน
นี่รังผึ้ง
เรียกเรียกที่นี่หลังๆพึ่งเนี่ย
รังผึ้งครับ
นั่นเรียกเรียกอะไร
กำลังพึ่งเลยแต่ว่าไอ้เก๋าตุ๊กแกแล้วแต่จะเรียกกัน
แก
ไอ้เก๋าเก๊ก็ได้แล้วแต่เรียกกัน
เมื่อก่อนเขาเรียกเม็ดมะขาม ที่นี่เขาเรียกเก๋าเม็ดมะขาม
อ๋อ ตรงไหนมันตามไปจับอะ มาน้ำเป็นทางแล้ว มันมันลักไต่หน้าดูแล้วนะหมึกเกาะนะ ตีไปตรงไหนก็ตามไปกิน ใสสวยนะใสสวย
สวยเว้ยสวยเว้ย
ใสสวย
แล้วว่าสายปูเนี่ย
โอ้โหหมึกดำปีไปเลยครับอ๋อสายสวย เบนเปลี่ยนทางเว้ย ดงมันอยู่ทางนี้
ใส่ได้มันหน่อยใจมันคึก
<laughs>
ใจมันคึก ได้มาแล้วมาแล้ว
ได้เลย
ได้ไหม
เฮ้ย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 
ของเรือคง
เราเนี่ยไปเจ๋งเหมือนไต่ไต่ก็กล้ากอเลยเราเนี่ยลากๆนะ โอ้โหมันใส่ลูกตัวเมื่อกี้วะเฮ้ย เฮ้ย จับของแพงด้วยนะของถูกไม่จับด้วยนะ <laughs> เออเฮ้ยมาใกล้เป้าว่ามันยิงรัวเลยอ่ะ เฮ้ยหลุดไปแล้ว <laughs> ไอ้เก๋าชัวร์
เจนนี่เจนนี่
เป็นปลาเก๋ากินเบรกอันนึงเลย งั้นจะเข้าดูฮะ
ตึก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  ตกเอาหมึกไม่ได้ตกเอาปลานะจ๊ะเดี๋ยวตกเอาปลามานะมากินด้วย
ไปเดี๋ยวเราไปเกาะนู้นนะ
ไป
แล้วก็ขายเฟรมไปให้ช่อง YouTube ของไอ้เนี่ย Fishing พาเพลินนะครับ ที่เคยมากับผมมาลง
อ๋อ อืม
นั่นแหละก็ซื้อต่อไปสี่พันสอง แล้วก็ไปเอาการูด้ามาการูด้ารอบมันเร็ว
อืมเป็นเอกเป็นเอก
รถเยอะรอบจัด
เป็นเอกทีเอกเอส
เป็นไฮจีนะไฮ
เป็นเป็นเอ็กซ์ต้า
การูด้ามันก็เหมือนทำมาตีหมึกโดยเฉพาะทางเลยอะ
ใช่ การูด้าไอเมลดัสเนี่ยทำมาตีหมึกนั่นแหละ
นี่ไงแต่ต้นนะครับ
โอ้ ลำใหญ่ขนาดนี้เลย
อันนี้ลำกลางเขาไหมเหรอ เขามีลำเล็กลำกลางลำใหญ่ไหมเหรอ นี่คุณลึกแน่นอน
จริงขนาดของไตเนี่ยกำลังดีนะ
ฮะ
ขนาดกับไตเนี่ยกำลังดีเออ
เรือเหรอ
ไปมาคล่อง
เรือเล็กเคลื่อนที่ไว
น้ำมันก็ไม่กินมาก ลำใหญ่ๆโตๆเครื่องก็ต้องใหญ่สดจัง
ผมที่แรกมันสั้นกว่านี้นะผมไม่ยืดแล้ว
เนี่ยนะ
ครับที่แรกมันแค่ เก้าศอก
อืม
ยืดมาเป็นสิบเอ็ดศอก ศอกกว่าๆเกือบสามวา
มีหินนี่เหรอ
อืม
มีเหมือนกันเว้ยหลุดวะ
ก้อนเดียวกัน
สงสัยจะก้อนเดียวกันเปล่าวะ
ขุด ขุดกันหน้าด้วย อันนี้รู้เลยมีหมึกหรือไม่มีเพราะขุดถึงหน้าดินเลย
อ๋อมันไม่ต้องลงถึงหน้าดินก็ได้ใช่ไหม
ได้ ไม่จำเป็นต้องลงถึงก็ได้แต่ว่า
ถ้ามันลอยอยู่ก็คือมันก็เห็นลำก็ไป
ไม่
หมึกมันไม่อยู่ในกระลังอยู่แล้วครับ เต็มที่ก็อยู่กลางกลางน้ำ แล้วก็น้ำสองเมตรเนี่ยจะอยู่เมตรหนึ่ง
อืม
มันไม่ได้ไปอยู่เกาะกระลังอยู่แน่นอน ใส่หมึกช็อตอยู่ดี
ก็เอาได้ไซส์รุ่นๆ เอ้ยตายแล้วหมึกก็เนี่ยโอ้โหเล็กกว่าโยอีก ดูฮะนี่นี่นี่โอ้โหนี่โทฟี่เลยอายว่าเบนซ์เนี่ยอายไหมเนี่ย
แหละ นี่ ปลดแล้วดำเข้าปากไปเลย
อุ้ย ปล่อยนะครับตัวเนี่ยตัวเท่ากับโยเลยน่าจะเป็นโทฟี่ของปีแล้วเนี่ย ปล่อยไปแล้ว
ดูดูดิ
อืม
เด็กเด็กเด็กสวัสดีครับสวัสดีครับ
อืม
สวัสดีครับ อืม
วันนี้ไม่มีใครสู้ผมแล้ววันเนี้ย
น็อกเลยดูเด็
ผมเนี่ยใครว่าง
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวกอมา
มีคู่แน่ๆไซส์เนี้ย เลยเลย เยี่ยม
ตรงไม่ตรงไม่รู้
สวยครับ
ไต่โดนนะฮะหมึกใหญ่
น่าจะประมาณสี่โล
นั่นแหละ
อืมติดหิน
อุ้ยงั้นสแหมผมก็ร้องเลย
น่ะข้างหลังผมอ่ะเบลเลอร์เลยน่ะ
ก็หลังตามฮะ
นู่นน่ะอยู่ออกเหลี่ยมซ้ายไปอ่ะ เห็นไหมน่ะจำเลยน่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ไปตี
ตีไป
อยู่อยู่ข้างซ้ายนี่
ตายไม่นานมันขวางไว้ เห็นแล้ว
ปิดตามไหมไต่มีตามมาป่ะ
นี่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 มาใกล้ๆผมแล้ว
ตามมาอยู่ตามมาอยู่ตามมาอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตีไปเลยตีไปเลย
นั่นแหละนั่นแหละเฮ้ยต่อต่อต่อ
ตามมา ตามมา เลยเลย ไปครับตีไปอีกได้
ตีดิตีเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังตีอยู่
นู่นข้างหลัง
ผมไม่ไม่ไม่จับป่ะ
ตัวตามกับใหญ่
หมึกใหญ่ครับหมึกใหญ่ อืมไซส์นี้ นี่ไซส์นี้เลยไซส์โลครับ
นี่
ไซส์โล
เห็นไหมครับ
ไซส์โลครับไซส์โลผลงานไตยักษ์นะครับ ทิ้งที ถังแทบแตก
ไหนไหน
กินป่ะ
หมึกหมึกน่าจะใหญ่อะ
นี่คือ
เออไต่โดนติดติดกันเลยวะ
บานเลยนะข้างหลังอะทำสารเลยนะ อยู่ตรงนั้นเลยนะ
สายสวยด้วยอืม ไซส์ เดี๋ยวดูก่อนว่าไซส์ไหนไม่น่าจะโตเท่าไหร่เนอะรุ่นๆเนาะ
อืม
ควานมาจนเจออะ
หนวดเดียวด้วยนะ
ต้องช้อนว่ะ จับเหมือนกับยิงนะเนาะเหมือนระแวงระแวงนะ
จับมือดีอะ
ไซส์สวยอยู่ฮะ ไซส์อุ้ยไซส์รุ่น เป็นรุ่นใช้ได้อยู่ อ่ะยกโชว์ดิ โอเค สวยสวย ติดกันเลยเจอฝูงมัน
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว ไอ้ดำๆนั่นใช่ไหม
อันนั้นขี้มาแล้ว
เอาละ
ไม่ใช่ หมดแล้วมั้ง
เฮ้ยจะขี้ได้ไงโธ่
ยัง
โดนแน่
อ้าว
แสดงว่าฝูงอยู่นั่นเลย
สุดยอด
มาเมื่อกี้ผมมองไปทางนู้นวะเอารุด
โอ้ หลุดได้ไงวะ จับเต็มเต็ม ก็วันนี้ก็พอสมควรเก็บเวลานะครับห้าโมงแล้ว ก็จะกลับกันตอนนี้เสียเบนซ์นะครับเสียเบนซ์
เต็มกราฟแล้วนะ
เต็มกราฟ
แขนหมดละ วันนี้ไต่แบก
นะครับ นี่ครับไตยักษ์สลักเพชรเกาะช้าง วันนี้ก็คลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ ตะวันก็เริ่มใกล้จะตกดินแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
ไต่หน่อย
นี่ครับ หมึกรวมของวันนี้นะไซส์ใหญ่ๆมีไซส์น่าจะเกือบโลอยู่ แล้วก็
สองสองตัวตัวนะ
สองสามตัวเนาะ นอกนั้นเป็นเป็นหมึกรุ่นก็ยังดีก็ ยังใช้ได้ฝีมือไต เกือบทั้งสิ้นเลยพวกเราได้นี่คนไม่กี่ตัว
ก็ประสบการณ์เนาะพูดไม่
คุณครับ
จะจับ
ได้เนาะประสบการณ์
ใช่ใช่ ปีใหม่คิวเต็มแล้วครับมาก็ว่ายน้ำตกกันแล้วกัน
มาแวะซื้อหมึกเอา
ซื้อซื้อหมึกไตแล้วกัน <laughs> โอเค